เฮ้ย เฮ้ย มันเลื่อนออกมา สวัสดีค่ะ พบกับออมมี่ช่อง aomyday นะคะ วันนี้นะคะออมมี่จะมารีวิวกล้องโพลารอยด์นะคะ คราวที่แล้วเราแกะกล่องไปแล้วนะจำได้หรือเปล่า อยู่ในมือออมมี่ตอนนี้นะคะ ก็คือกล้องโพลารอยด์นะคะ ที่ออมมี่จะรีวิววันนี้นะออมมี่ชาร์จแบตเต็มแล้วนะคะ คราวที่แล้วที่มันเปิดไม่ออกตอนแกะกล่องอะเพราะว่าแบตมันหมดนะคะ แต่คราวนี้เราชาร์จมาเต็มแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เป็นหน้าจอสัมผัสได้นะคะ ความพิเศษของมันอยู่ตรงที่เราสามารถเลือกรูปได้นะคะ ว่ารูปไหนที่เราจะปริ้นนะคะ กล้องโพลารอยด์ปกติทั่วไปนะ เราจะเลือกรูปไม่ได้นะคะ แต่อันเนี้ยเลือกรูปได้ดีมากๆ เดี๋ยวเรามาเปิดอันนี้นะคะ นี่คือเปิดแฟลชนะ นี่แล้วมันก็เลยเปิดเครื่องมาด้วยเลยเป็นแบบนี้นะคะ นี่ออมมี่ยังไม่ได้เล่นเลยนะชาร์จแบตเสร็จแล้วปุ๊บเอามารีวิวทันทีเลย ตรงนี้มันจะมีคล้ายๆกระจกด้วยนะ ไว้เวลาเรามองตอนเซลฟี่ของเราเองนะคะออมมี่ลองดูนะว่ามันจะมีภาษาไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวขอหาก่อนนะ เฮ้ยรุ่นนี้มีภาษาไทยด้วยนะคะ เฮ้ยจับมากจับมาก แต่เราควรจะเลือกภาษาอังกฤษหรือเปล่า เลือกภาษาไทยก่อนแล้วกันนะ ดูว่ามันเป็นยังไง เอ้ย มีตั้งค่าเป็นภาษาไทยจริงจังมาก โอเค วันนี้วันที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวออมมี่ขอตั้งเวลาก่อน โอเค เสร็จสิ้นนะคะ ดาวน์โหลดแอป Polaroid Print สำหรับ Android และ iOS เพื่อประสบการณ์ที่ดีนะคะ นี่เป็นแบบนี้โอเค เสร็จสิ้นเรียบร้อย ตึ้งมันคือว่ากระดาษหมดโปรดใส่กระดาษเพิ่ม โอเค หน้าจอเป็นแบบนี้นะ เมื่อกี้ออมมี่กดโอเคแล้วออมมี่ไม่ได้เปิดกล้องข้างหน้านะคะ ตรงนี้ออมมี่เคยบอกแล้วว่ามันเป็นแม่เหล็กแบบนี้นะกล้องดูสิ ดีไหมดีงามไหม เร็วมากเลย เอาใหม่เอาใหม่ไหนลองดูใหม่นะ เฮ้ยใหญ่มากอะมันไม่พอดีมือออมมี่เลย พอกดถ่ายแล้วนะคะ ต้องรอแป๊บหนึ่งนะ แล้วแฟลชมันจะขึ้นโอเคเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวออมมี่ได้รูปมาแล้วนะ เป็นแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวออมมี่จะมาดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง มันมีให้มีดินสอเป็นแบบนี้นะคะ เรากดดินสอ มีรูปดาวกดดาวต่อค่ะ เฮ้ยแต่งรูปในนี้ได้เลยอะจะเลือกรูปแบบไหนสียังไง เฮ้ยดีงาม มีเลือกให้ได้5แบบนะคะนี้ก็กดลงไปเลย ก็เลือกไปออมมี่เลือกรูปนี้แล้วกัน ปริ้นกรอบได้ด้วย กดอันข้างหน้าแบบนี้นะนี่มันก็จะใส่กรอบรูปของเราได้นะคะ น่าจะปริ้นกรอบไปด้วยเลย ใส่อีโมจิได้ด้วยนะ รูปอันนี้ เฮ้ยแล้วก็จับเลื่อนได้ เนี่ย จับเลื่อนแบบนี้เลย เห็นว่ามันเลื่อนได้ ตั้งไว้ตรงนี้ค่ะกดปลูกนะคะถ้าสมมติว่าเราเลือกไปแล้วใช่ป่ะเราไม่เอาเราก็กดอันนี้ออกไปอยากได้รูปนี้ด้วยเป็นรูปจุ๊บจุ๊บเป็นแบบนี้ออมมี่จะไม่ใส่กรอบแล้วกันนะมันแปลกๆอะโอเค save ไงออมมี่เลือกรูปนี้นะเดี๋ยวลองดูนะมันจะออกมาหรือเปล่าออมมี่จะกด กระดาษหมดเราจะมาใส่กระดาษกันค่ะใส่ไงอะปิดก่อนเพื่อความชัวร์เราจะมาใส่กระดาษเดี๋ยวออมมี่ขอปิดเลนส์กล้องก่อนนะปิดเลนส์กล้องก็อันนี้เป็นแม่เหล็กใช่ป่ะก็ปิดธรรมดานะคะเดี๋ยวมีความอย่างนี้นะกระดาษก็จะเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้มี10ใบนะคะแบบเนี้ยจะเป็น shrink paper แบบนี้นะคะกระดาษพิเศษนะไม่ใช่กระดาษถ่ายรูปโพลารอยด์ปกติ โอเค มีแกะแล้วนะคะบอกว่าอย่าให้เอามือไปถูกด้วยนะแล้วก็แผ่นนี้ห้ามเอาไว้ในรถมันร้อนห้ามทำและห้ามงอด้วยนี่ข้างหลังเขาบอกมาแบบนี้ เฮ้ยแต่เขาบอกว่าห้ามเอามือถูกแล้วเราจะใช้ยังไงอะคิดว่าอันนี้ด้านบนหรืออันนี้ด้านล่าง โอเคเขาบอกว่าให้เอาสีฟ้านะคะมันมีสีฟ้าเห็นไหมให้เอาไว้ข้างล่างและเอาอันนั้นไว้ข้างบนนะคะเปิดกล้องก็มีปุ่มเปิดตรงนี้นะคะกดเข้าไปตึงมันก็จะเปิดออกมาใช่ใส่ด้านนี้นะไม่คิดว่างั้น เอาไม่จะใส่เข้าไปละเขาไม่ให้เอามือถูกอะ โอเค นี่ใส่เข้าไปแบบนี้เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝานะ โอเคเราจะเปิดขึ้นมาใหม่ เฮ้ คืออะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยมันเลื่อนออกมา <laughs> ตกใจอะมันเลื่อนอะไรออกมา มันเลื่อนกระดาษที่เราใส่ลงไปนะคะออกมา แบบนี้นะ เขาทำอะไรอะไม่แม่เอ้ยไม่แม่เอ้ย คืออะไรอ่ะโอเคเราจะมาถ่ายแล้วนะ โอเคถ่ายรูปใหม่แล้ว โอเคเดี๋ยวออมมี่ขอแต่งรูปก่อนออมมี่แต่งรูปเสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวออมมี่จะสั่งปริ้นออกมานะกดที่ปริ้นตัวนี้นะคะ จำนวนของสำเนาจะเอาเท่าไหร่นะคะมันมีให้เลือกว่าจะเอา1 2 3เราเอารูปเดียวนะเราก็กดพิมพ์ค่ะ โอเคออมมี่กดพิมพ์นะคะอันนี้มันก็ทำการดาวน์โหลดนะเกิดอะไรขึ้น ได้ยินเสียงแล้ว เดี๋ยวเรารอ เฮ้ยมันออกมาแล้วดูดิมันแห้งหรือยังอะเอาไม่ปิดกล้องก่อนนะ นี่มาดูรูปของเรากันแห้งหรือยังเขาบอกว่าให้เป่าเป่าเอาไปหนีบรักแร้ไม่ใช่ละเหมือนถ่ายรูปบัตรนักเรียนหรือนักศึกษาเลยอะนี่น่ารักมากเลยอะสติกเกอร์อยู่ด้วยอะเฮ้มีรูปไอ้นี้ด้วยเฮ้ยน่ารักมากเลยสำหรับตัวนี้นะคะถามว่าชอบไหมชอบนะเฮ้ยพอได้กล้องใหม่ดีใจเดี๋ยวเอาไปถ่ายตอนแบบว่าเที่ยวทะเลอะไรอย่างงี้เฮ้ยมันดีงามมากเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ออมมี่ด้วยนะคะอยากให้ออมมี่รีวิวอะไรคอมเมนต์บอกออมมี่ข้างใต้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย